โอ้โหโหโหมันได้มาเจ้าของมาไล่ปาด โอ้ยน้องปาย มื้อนี้เมื่อวานไป ไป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 ขาหยังไปขาพ่อใหญ่หลอดสู้ไก่กินหรือไปขาไก่สู้พ่อใหญ่หลอดกิน ฮะ
ไปขาไปยายหลอด
<laughs> ไปขาพ่อใหญ่หลอดสู้ไก่กินว่าซั่นโอ้ยลูกสาวขาหยังให้กินมื้อนี้ ฮะ พ่อใหญ่ จะไปบ้านลูกสาว
อยากอายเขาแพ้ลูกสาว
ฮะ
แพ้เขา
ว่าจังได
แพ้เขา
แพ้แนวใด
เขาได้หลายกว่า
บ่จะไปบ้านลูกสาวว่าจะไปเฮ็ดหยัง
เอาไปถ่ายคลิป
ไปถ่ายคลิป
ราคายังให้พ่อกิน
เออ
ขามดแดง
ฮะ โอ้ย
เนื้อราคาพ่อไก่กิน
เออบ้านบ้านลูกสาวเป็นบ้านทรงสเปน
แม่น
ราคาราคาจักล้าน
บันไดขึ้นสามทางผมดิ
ว้า
เงินมันหนึ่ง
บันไดขึ้นสามทาง
ยังสี่เลย
เออเออ
เอ้ย
ถ้าออกไปบันไดขึ้นสามทาง
เอ้ย
มีปองอย่าง
ประตูเขาประตูหนึ่ง
ประตูเข้าประตูหนึ่ง แหม คากหลายบ้านน้องปายครับพี่น้องครับ
นี่บ้านหลังไกลๆเลย
<laughs> สิไปไสล่ะสิไปไสล่ะ
ขึ้นไม่ที่แล้วครับที่ไปเต้ยไล่แล้วครับ
สิไปเตยล่าแล้วเออ
ครับผมเต้ยไล่แล้ว
เอออันนี้ก็สิเตยล่าให้กัน
ใช่ค่ะ
โอ้ได้จักเพียงอยู่บ่ล่ะ บ่ได้ <laughs> บ่ให้จักเพียงเลย
เพลงกับเพลงสุดท้ายหนู
โอ้เพลงสุดท้าย
มันไม่ถึง
มันไม่ถึง เอา สักมือหนึงก็ถึงละ
ไม่มีวันถึง
<laughs> คนหลายเด้ คนหลายแม่น
คนยังเยอะอยู่เลยตอนเนี้ย
อืม ครับพี่น้องครับเตยล่าครับต่อยล่าเตยล่าโอ้ ยอดยอดเท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ยกี่กี่พัน
อันนี้หนึ่งหมื่นค่ะ
อันนี้หนึ่งหมื่นโอ้ยหมื่นหนึ่งขึ้น คือคือเบิ่งบ่หลายเนาะ
ใช่เพราะว่าเอาพับไป
โอ้โอ้ย เนี่ยหมื่นหนึ่งตัวข้างหลังละลูก
อันนี้เท่าไหร่ไม่
เท่าไหร่ไม่รู้
ใช่ค่ะของอันนี้เท่าไหร่ไม่รู้
เออแต่คิดว่าก็ต้องมีแล้วไม่ต่ำกว่าห้าร้อย เออเฉพาะวันนี้บอกหรือว่ามาลายสะสมมาเนี่ย วันนี้วันเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอฟซีอยุธยา ผู้ใดเนาะ เอฟ ซีอยุธยาเนาะนี่เนาะ ผู้ให้หมื่นหนึ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไอ้เทือนว่านี่ เอฟ ซีอยุธยานี่เจ้าประจำ
เอาสวดสวดสำหรับ
เออสวดๆแล้วโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวตัดเอาลูกไปไปไป
ที่ งานหมอลำ วัฒนธรรมหมอลำเก่าๆเฮาสืบสานกันโรคใหม่ให้อยู่พี่อยู่น้องอยู่คนอีสานประสานงานหมอลำจากคุณจิตกุสุมา ประสานเสียงแค้นโดย
พระเอกตา
อ่า
ครับพี่น้องกันเจอล่าแล้ว
แต่ก่อนรับเป็นอาจารย์สมบัติพิลาจารย์
สมบัติวิลาจารย์
ครับทบเตล่าเลยครับน้องปาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ซื้อมาม่าเถอะ
ไปแล้ว
อันนี้จือปลากระป๋องกระได
โอ้ยโอ้ยผู้ใดนี่ปาย ใครเนี่ย
คนสวย
คนสวยไหมนี่นี่นี่
แม่ค่ะ
โอ้คุณแม่น้องปาย โอ้คุณมาหาลูกสาวเพิ่น แหม บรรยากาศหลังเตยล่าพี่น้องครับ
ขอบคุณอ่าพี่เอกนะนี่ก็มา
ทำไม่ทันเพราะว่า เอฟ ซี โอนมารอบดึก ก็เลยได้ยืมพี่เอ็ดฟ้องก่อนให้ให้ติปร้อยหนึ่งให้ค่ายืม
ทำไม่ทัน
เป็นธรรมเนียมค่ะพี่น้องธรรมเนียมถ้าเฮ็ดบ่ทันก็ต้องยืมค่ะ เพราะว่าบางที เอฟ ซี เขาเขาต้องการให้เราคล้องวันนี้อะไร
ยืมกับเซาเนี่ยอันเดียวกันมั้ ยืมกับเซาเนี่ย
อารมณ์เดียวกัน
อารมณ์เดียวกัน
เฮ็ดบ่ทันดีค่ะพี่น้องค่ะ ครับ
โอเคขอบคุณมาก
ครับ ให้ค่าเช่าหนึ่งร้อยบาท
เอ้ยมีค่าเซาบ่
Good morning ค่ะเดี๋ยวหนูเปลี่ยนชุดกันพ่อ
ไปลูกไป
พ่อน้ำจิ้มแบบแซ่บ
โอ้พอมาต้มกินเลยเด้ มาเอาทำมาหากิน น้องปลายครับเรียนอยู่บ้านเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะล่ำอยู่บ้านเพื่อนแม่มาหาครับ เอ้า ผู้หูคือบ่ได้ขึ้นเพื่อน เอาแต้ม บ่ได้ฟ้อนเตยล่าเตยลูก
ดูลาฟ้อนอ่ะ
เป็นไรล่ะ
ปวดท้องประจำเดือน
โอ้ยเอามันประจำปีเหรอเป็นยังไง บ่เอาเอาเอาหายเร็ว
ลาวันเดียวพรุ่งนี้ก็ปกวันนี้ก็ปกติ
ๆเอาโอเคลูกหายเร็วๆ
ว่ามีในกระทะลูกลูกไปก็ได้แม่
เอาพี่น้องหลังจากลงมาแล้วบัดนี้ถอดหัวแล้วพี่น้องครับถอดหัวแล้ว ถอดหัวแล้ว
เอาถ่ายถ่ายเอายูทูบมันแม่ไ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 ด้เติมเน็ต แม่แซ่ในเพียงเก้าซื้อ
เมื่อกี้ลาถอดหัวครับ
แม่ไปพิมพ์มา มุกลำเพลิน Official เลย
เอาเอาถ่ายหลังเฟซไปก็ได้ตัวตลาดโซเชียลบั
เปลี่ยนครับ เดี๋ยวค่อยมา
อุ้ยลูกสาวก่อนนะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะเก็บค่าเซาด้วยสุดน่ะ เอาสุดไปไว้รถบาโกแล้วครับน้องหอม ชุดคันนี้ต้องชุดนี้ พับบ่ได้พี่น้องครับไปเอาไปฝากไว้กับรถทั่วร์ป๋าโก
อะไรนะ เขียวหรอ
ดีมันมาก
เขียวหรอ เปลี่ยนเป็นอ่าสี่ร้อยได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินตัว เอาเลยนะ ก็ใครกินบางแกงดีกว่า
อ่ากำลังสิเปิดงานถอดหัวแล้ว แม่เป็นผู้เฮ็ดให้พี่น้องครับ เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
อยู่เตยล่าเจีย
ครับลูกสาวอยู่เตยลาบัดนี้ครับ
โอ้ยวันไหนอยู่เตยล่าทักบอกหน่อยไม่รู้เรื่อง
<laughs> อา
จะได้ไปถ่าย
ครับผมคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามเด้อช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ น้องปลายนี่ครับเรียนที่บ้านเพื่อนนะพี่น้องหลังจากเต้ยลาครับพูดคุยกับนางเอกอ๋อมแอ๋มครับ ทำอะไรไม่ทันครับ <laughs> ได้เซามาลัยหมอลำนำกันครับขึ้นฆ้องก่อนครับในเมื่อมันทำไม่ทันก็ก็จำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เพิ่นโอนมาให้แล้วครับ เออก็ต้องคล้องให้เพิ่นครับพี่น้องครับ ต้องคล้องให้เพิ่นล่ะ หมอลำกำลังเก็บ สิ่งเก็บของครับพี่น้องครับ
งงที่ไม่ต้องเอาฟรีมานอนนะคะ
อ่าทีมแดนเซอร์บางคนก็มาเก็บ เอาพี่น้องครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามป๋าโก้ครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ